ตอนทนอดลดน้ำหนักฮี แย่จริง
แอร์บงเริ่มน้ำหนักขึ้นแล้ว
อืมฉันจะกินข้าววันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปฉันจะไม่กินข้าวแล้วคอยดู
เธอพูดแค่ว่าจะไม่กินข้าว
อืม
การไดเอทนั้นต้องมีความแน่วแน่
ทุ่มหนึ่งขึ้นไปฉันจะไม่กินข้าวเด็ดขาด
ผมไม่เกี่ยงนะครับผมไดเอทอยู่ผมจะกินแต่มะเขือเทศราชินี
ออกไปเลยค่ะ
เราต้องหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเวลานอนอยู่ก็ต้องขยับร่างกายแบบนี้
โอ้โธ่เอ้ยแล้วจะมาแกว่งในยิมทำดอยอะไรเนี่ย
ลองไดเอทแบบวันฟู้ดดูดิ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เราจะไดเอทแบบเลิกกินอาหารแค่อย่างเดียววันฟู้ด
แล้วหลังจากนั้นฉันก็เริ่มออกกำลังกายเพื่อสร้างซิกแพคซิกแพคจงมาซิกแพคจงมามาเต็มหน้าเลย <laughs> ดูสิฉันชอบสัดส่วนตัวเองจังเลยจุ๊บจุ๊บหุ่นเป๊ะหน้าปังแต่ว่าความจริงแล้วเพละเหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้นต้องพึ่งอาหารเสริมซะแล้ว
ถึงจะแพงไปหน่อยเพื่อนฉันซื้อเจ้านั่นไปเนี่ยผอมลงเยอะเลยนะ
โอ้ยเพื่อนผมก็ซื้อเหมือนกันเลยถังแตกแล้วซื้อต่อไม่ไหว
ไหนว่าเธอไดเอทไงกินเยอะขนาดนี้ได้หรอ ที่ผ่านมาฉันไดเอทอะซอกบอกว่าฉันผอมเหมือนเอวมดเลยวันนี้พอกินได้แล้วล่ะ
เอวมดเหรอ <gasps> ประกอบด้วยหัวหน้าอกและท้องไม่เห็นมีเอวเลย และสุดท้ายเราก็พนันกันเพื่อไดเอทมาแข่งกันว่าใครจะชนะกว่ากัน
อีกหนึ่งเดือนใครลดได้มากกว่าเอาไปเลยแสนวอน
อย่ากลับคำล่ะ หนึ่งเดือนต่อมา <laughs> สิบกิโลลดไปสิบกิโลแน่เงินนี่เป็นของฉันแล้ว <laughs> ฉันลดไปทั้งหมดสิบกิโลแต่คนที่เพิ่มถึงเจ็ดโลอย่างแอร์บงชนะงั้นเหรอ อย่าเขย่าแค่นี้ก็ไดเอทพออยู่แล้วเบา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 